รูปเหมือนปั้ม หลวงปู่ทวด วัดควนวิเศษ จังหวัดตรัง ปีศูนย์หก สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรูปเหมือนปั๊มนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก ของวัดควนวิเศษ จังหวัดตรังนะครับ ช่วงปีศูนย์หกเนี่ย หลวงปู่ทวดเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาเยอะนะครับหลายวัดนะครับ โดยที่ หลวงปู่ทิมก็จะมีส่วน เข้ามาช่วยทำเกือบทุกรุ่นนะครับ ในช่วงปีนั้นนะครับ และก็ที่วัดควนวิเศษจังหวัดตรังเนี่ย ก็ ท่านเจ้าอาวาส ช่วงนั้นนะครับ ท่านก็ มีมีความคิดที่จะจะบูรณะบูรณะโบสถ์นะครับ ท่านก็ไป ไปที่วัดช้างให้นะครับ ไปไปเช่าพระไป ไปไปเช่าพระจากที่วัดช้างให้เอามาไว้ที่วัดควนวิเศษตรังนะครับ ปรากฏว่า พระที่ไปเอาจากวัดช้างให้มาเนี่ย ก็เรียกได้ว่า วางวางอยู่ที่วัดแป๊บเดียวก็ก็หมดนะครับ ไป สามสี่ ครั้งนะครับ ก็หมดทุกครั้ง แล้วสุดท้ายก็ได้ได้ พระอาจารย์ทิมก็ได้แนะนำนะครับ แนะนำท่านเจ้าอาวาสว่า ให้ทำพระหลวงปู่ทวดของวัดควนวิเศษเองนะครับ นอกจากอาจารย์ทิมได้แนะนำแล้วเนี่ยท่านก็มาช่วยปลุกเสกด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยพระหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษเนี่ยจะมี จะมีเกจิอาจารย์นะครับ มีอาจารย์จากกรุงเทพนะครับ จากธนบุรี จากสายเขาอ้อนะครับ เข้ามาช่วยทำนะครับ เข้ามาช่วยทำนะครับ โดยโดยเฉพาะอาจารย์เทพสารีบุตรนะฮะสารีริกบุตร นะครับ แล้วก็มี หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ มาช่วยทำนะครับพระมาช่วย เพราะนั้นพิธีปลุกเสกของที่วัดควนวิเศษเนี่ย เรียกว่าเข้มขลังนะครับ ปราณีตทุกขั้นตอนนะครับ มีลงในหนังสือพิมพ์นะครับ บอกบุญ จะมีของจะมีเป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่าน เนื้อว่าน แล้วก็ แล้วก็มีเป็นโลหะปั๊ม นะครับ ทองเหลืองปั๊มอย่างนี้นะครับ สำหรับโล พิมพ์ ทองเหลืองปั๊มเนี่ยจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กจะ จะจะพบเห็นน้อยน้อยกว่านะครับ จะพบเห็นน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กน่ารักนะครับ ขนาดน่ารัก เล็กกว่าข้อนิ้วก้อยนะครับ เล็กกว่าข้อนิ้วก้อย นะครับ เล็กกว่าข้อนิ้วก้อย พิมพ์เล็กน่ารักทีเดียวนะครับ เป็นทองเหลืองกระไหล่ทองนะครับ ปั๊มนะครับ ลองมาชมดูครับ เป็นพระปั๊มนะครับ เป็นพระปั๊ม ปั๊มแล้วก็มากระไหล่อีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้ถือว่ากระไหล่เนี่ยหลุดออกไปพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับด้านหน้า นะครับ กระไหล่เนี่ยมีลอกหลุดไปนะครับ พระปีศูนย์หก นะครับ องค์เล็กน่ารักนะครับ โลหะที่ปั๊มเนี่ยนะครับ ก็เนื่องจากว่า ปีศูนย์หกเนี่ย การผสมโลหะต่างๆ โดยเฉพาะก็ยัง ยังไม่เหมือนยุคสมัยใหม่อย่างปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปั๊มปุ๊บก็จะมีการกระแทกแล้วก็มีการแตก นะครับ ก็ทำให้ดูง่ายไปอีก นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ จะมีการแตก ทำให้ดูง่ายไปอีก ครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่ทวด นะครับ ด้านข้างเป็นลักษณะของรอยรอยตัดตัดปั๊มนะครับ นะครับ รอยเครื่องมือตัด ตัดปั๊ม พระปีศูนย์หกนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลัง รอยปั๊มนี่จะมาเป็นครีบอยู่ด้านหลังนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ จีวรค่อนข้างชัดนะครับ เป็นริ้วเป็น เป็นริ้วเป็นครีบขึ้นมา เป็นครีบนะครับเป็นริ้ว ก้นนะครับ ก้น ก้นก็มีรอยเครื่องมือนิดหน่อยนะครับ มีเก็บ เก็บตะไบนิดหน่อย ครับปีศูนย์หก โอเค ไม่มีปั๊มชื่อวัดอะไรนะครับ มีเฉพาะด้านหน้าหลวงปู่ทวด โอเค รูปเหมือนปั๊ม หลวงปู่ทวด พิมพ์เล็ก วัดควนวิเศษ ปีศูนย์หก ขอบคุณครับ